สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ วันนี้เราสัญญากับ ผู้ติดตาม ไม่รู้ว่าจะมาติดตามหรือเปล่านะใน Facebook นะคะ เราจะแจ้งไปทาง Facebook นะ ไม่ได้แจ้งที่หน้าช่องนะคะ ไม่ได้แจ้งที่นี่ว่าวันนี้เราจะมี new project ก็คือมีโปรเจกต์เล็กๆนะคะ ก็คือการ talk ในอีกสไตล์หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการ talk ในหัวข้อใหม่ นะคะ เพิ่มเข้ามาในช่องนี้อีกนะคะ ให้ดูวุ่นวายเข้าไป <laughs> ให้ดูคนที่ติดตามปวดหัวเนี่ย FC สายมูบอกทำไมไม่แยกช่องไปเลยไหมนะคะ ก็ยังไม่ได้แยกนะคะ ยังไม่ได้ แยกช่องก็แปลว่ายังไม่ได้แยกนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะเอาเหตุผลไหน ไม่มีเวลาทำเลยนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมาทำงานของตัวเองหมดแล้วก็ไม่มีใครช่วยแม่ ขนาดที่ช่วยทุกวันนี้ก็ยังตอนนี้งานมันน้อยนะคะ ก็เลยดูเหมือนว่างๆแล้วสามารถมีเวลามาอัดคลิปให้คุณฟังได้ เพราะว่าเป็นช่วงที่เทศกาลเขาวันหยุดเยอะนะคะ เดือนนี้แล้วก็คนก็กำลังจะ ออกต่างจังหวัดกันไปเที่ยวกัน เพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะน้อยลง ตามธรรมเนียม วันนี้นึกขึ้นได้ว่าอยากจะทำ คอนเทนต์นี้นะคะ topic แบบนี้ก็คือต่อไปก็คืออันนี้นะเฉพาะ หัวข้อนี้ก็คือเป็นการ talk นะคะ เกาะติดหนังนะคะ เกาะติดหนังก็คือไม่ใช่หนังแบบนี้นะ ไม่ใช่เนื้อหนังนี่นะ เกาะติดหนังเป็นยังไงก็คือเกาะติด The Movie นะคะ วิเคราะห์ The Movie <laughs> เขาเรียกอะไรภาพยนตร์นะคะ ให้อะไรกับคุณ นะคะ เราก็จะมาทอล์กกัน อาจจะเป็นเรื่องที่มาแชร์มาเล่านะคะ ให้ฟังธรรมดานะคะ คลายเครียดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นเรื่องอะไรที่มัน หนักหน่วงกับชีวิต เพราะว่า 8-9 ชั่วโมงหรือ 10 ชั่วโมง คุณอยู่ตั้งแต่ 8 โมงเช้าหรือ 8 โมงครึ่งเนี่ย ก็ไปอยู่ใน ความเครียดของการ ทำมาหากินกันค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ มาคลายเครียดด้วยการ ทำคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องนี้บ้างนะคะ ก็คือการเกาะติดหนัง มันไม่ใช่หนังปัจจุบัน มันเป็นการ ใช้คำมากกว่านะคะ เกาะติดหนังไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ดูหนังบ่อยดูหนังมากหรอก แต่อาจจะเอาหยิบยกเฉพาะบางเรื่องที่มันพอที่จะสะท้อน อะไรบางอย่างที่พี่ออมอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟัง หรือทุกคนอาจจะคิดตามไปด้วยว่าเออจริง ใช่ มันเป็นสัจธรรม มันเป็นความจริงนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้ ในเรื่องของมุมมองความคิด ของเขาก็ได้ ของตัวผู้แสดงเขาต้องการสะท้อนให้เรา เขาถ่ายทอดอะไรแล้วสื่ออะไรให้เรา ฟังมากกว่านะคะ วันนี้เรื่องแรกที่เราจะหยิบยกมาก็เป็นเรื่องที่ เป็นภาพยนตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 1994 นะคะ ก็คือจะเป็น เรื่องที่โด่งดังแล้วก็ได้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้รับรางวัลออสการ์นะคะ พี่ออม แคปมาแล้ว เอ้าดันอยู่ในเครื่องไหนวะ แต่ละ น่าจะอยู่ในเครื่องนั้น แป๊บนึงนะคะ